การป้องกันการหลีกเลี่ยงภาษีจากการกำหนดราคาโอน หรือที่เราเรียกกันว่า Transfer Pricing ได้มีการบัญญัติไว้ตั้งแต่เดิมตามมาตราต่างๆของประมวลรัษฎากร แต่เนื่องจากบทบัญญัติของกฎหมายยังขาดความเป็นสากล เพราะฉะนั้นแล้วกรมสรรพากรจึงได้ทำการศึกษาปัญหาต่างๆ และทำการปรับปรุงกฎหมายภาษี เพื่อแก้ไขปัญหาการหลีกเลี่ยงภาษีจากการกำหนดราคาโอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อหาตรวจสอบว่าบริษัทที่มีความสัมพันธ์กันทำธุรกรรมระหว่างกันนั้น มีการกำหนดราคาหรือการเรียกเก็บเป็นไปตามบริษัทอิสระหรือไม่ การจัดเก็บภาษีได้อย่างครบถ้วน ไม่ได้มีการกำหนดราคาที่แตกต่างจากบริษัทอิสระพึงเรียกเก็บต่อกัน ซึ่งอาจจะทำให้กำไรสุทธินั้นลดลงหรือไม่เสียภาษีก็ได้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแล้วการกำหนดราคานั้นมีหลากหลายวิธีมาก เพราะฉะนั้นเราจะมาดูกันว่ามีวิธีอะไรบ้าง
1. วิธีเปรียบเทียบกับราคาที่มิได้มีการควบคุม หรือ Comparable Uncontrolled Price Method โดยให้ทำการเปรียบเทียบกับค่าตอบแทน ค่าบริการ หรือดอกเบี้ยที่เรียกเก็บในทางการค้า ระหว่างคู่สัญญาที่เป็นอิสระต่อกัน 2. วิธีราคาขายต่อ หรือ Resale Price Method โดยให้นำค่าตอบแทนในการโอนทรัพย์สิน หรือค่าบริการซึ่งผู้ซื้อสินค้าหรือบริการจากผู้ขายได้ขายต่อให้แก่บุคคลอื่น ซึ่งเป็นคู่สัญญาที่เป็นอิสระต่อกัน และหักออกด้วยจำนวนกำไรขั้นต้นที่เหมาะสม 3. วิธีราคาทุนบวกกำไรส่วนเพิ่ม หรือ Cost Plus Method โดยให้นำต้นทุนของทรัพย์สินหรือบริการที่ขายให้แก่ผู้ซื้อสินค้านั้น บวกด้วยจำนวนกำไรขั้นต้นที่เหมาะสม 4. วิธีอัตรากำไรสุทธิเกี่ยวเนื่องกับธุรกรรม หรือ Transactional Net Margin Method เป็นการเทียบเคียงระหว่างอัตรากำไรสุทธิที่สัมพันธ์กับฐานที่เหมาะสม เช่น ต้นทุนขาย ยอดขาย หรือทรัพย์สิน เป็นต้น 5. วิธีแบ่งสรรกำไรของธุรกรรม หรือ Transactional Profit Split Method วิธีนี้คือการปันส่วนผลกำไรจากการทำธุรกรรมที่ถูกควบคุม ให้เป็นไปตามส่วนที่บริษัทควรจะได้ 6. วิธีอื่น หรือ Other Method หากวิธีตามดังกล่าวไม่อาจนำมาใช้ในการคำนวณรายได้หรือรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งราคาของตลาดของค่าตอบแทน ค่าบริการ หรือดอกเบี้ย ให้ใช้วิธีอื่นซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับรองโดยสากล และมีความเหมาะสมตามสภาพข้อเท็จจริงในทางการค้าที่เกี่ยวเนื่องกับกรณีในการโอนทรัพย์สิน ให้บริการ หรือให้การกู้ยืมเงิน วิธีดังกล่าวนี้จะต้องได้รับอนุมัติจากอธิบดีกรมสรรพากร
สำหรับข้อมูลที่กล่าวมาขั้นต้นนั้น ถือว่าเป็นสาระสำคัญมาก ๆ และเป็นเกร็ดความรู้เล็กน้อยให้กับนักบัญชีและภาษีทุกคน เพราะฉะนั้นเราสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.rd.go.th หรือ www ของกรมสรรพากรนั่นเอง สำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ